ไปดูเครดิตดูรีวิวได้เลยนะ หนูส่งอันนี้แป๊บนึง เดี๋ยวเราต้องชาร์จ power bank ไว้ เอ้า หนูว่าไม่ใช่แล้วเน็ตหนูมันขึ้นขีดเดียวเว้ย ขึ้นขีดเดียวแบบ เว้ยปวดฉี่ ขี้เกียจลุกแล้วได้ไหม อีกสองนาทีลงไลฟ์นะคะพี่ๆ สามารถติดตามช่องติดตามติดตามบีโก้ติดตามกันได้เลย
พี่นัทบอกหากเธอแน่จริงลองมาหวานใจกันหน่อยไหมจัดไปทีมงานมหาการ
สวัสดีค่ะ โอ้ กระดูกดังก๊อกเนี่ย อีกสองนาทีหนูลงไลฟ์นะคะ อีกสองนาทีสุดท้าย
พี่น็อตบอกหากเธอแน่จริงลองมาวัดใจกันหน่อยไหมจัดไปทีมงานมหากาพย์
อีกหนึ่งทีสุดท้ายค่ะพี่พี่ สวัสดีค่ะฝากติดตามช่องติดตามยูติดตามบีโก้ติดตามบ้านเขียวด้วยนะ เริ่มต้นหนึ่งใบแดงแพงสุดสามใบแดงนะคะ เออปิดแอร์มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ แต่มันก็ร้อน งวดนี้อย่าลืมซื้อ หนึ่งสองสองหนึ่งนะ หนึ่งสองสองหนึ่ง เลขหนึ่งสองอ่ะ เอองวดที่แล้วใครถูกตามหนูหลายคนนะ ถูกตามหนูหลายคนนะ ว่าไป จะลงไลน์แล้วนะคะพี่พี่ สามารถแคปหน้าแคปยูท จริงหนูเป็นเจ้าแม่หวยนะ <laughs> จริงจังจริงจังซื้อเลยหนึ่งสองสองหนึ่งถ้าไม่ถูกก็ไม่ถูก <laughs> เออ ไปเดี๋ยวลงไลน์แล้วนะพี่พี่ ไปไหน ไปตามหารักแร้ อ่ะห้าสิบดีกว่าห้าสิบ ห้าสิบลงไลน์ สามารถจ้างได้นะคะเริ่มต้นหนึ่งใบแดงแพงสุดสามใบแดงนะหนึ่งใบแดงเป็นห้าสองใบแดงเป็นสิบสามใบแดงไม่จำกัดนะพี่ๆค่ะเข้าบ้านเขียวดูรีวิวดูเครดิตได้เลยนะ โอเคไหม สองที่สุดท้ายและท้ายสุด เออสองที่สุดท้ายแล้วหนูตอบก่อน เริ่มต้นหนึ่งใบแดงหนูอาจจะไม่ไลฟ์หลายวันนะคะพี่ๆหนูก็เลยต้องแบบรวบไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน ไลฟ์วันนี้ทั้งคืนแล้วก็ไปถึงอีกทีก็ ประมาณตอนเที่ยงของอีกวันหนึ่งของพวกเนี้ยเพราะว่าหนูต้องไปต่างจังหวัด เอามาทำธุระแบบไปงาน บ้านเดิมค่ะอันเดิมค่ะไปอะไรนะ ไปกรุงเทพแล้วก็ไประยองไปทำแบบ